สวัสดีค่ะป้าเดือนมาผัดวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ ผัดวุ้นเส้นให้เด็กน้อยกิน เด็กน้อยสิกินวุ้นเส้น วันนี้ทำผัดวุ้นเส้นให้เด็กกิน มื้อนี้เขาสั่งผัดวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิเอาเส้นลงผัด เฮ็ดจานเดียว ทำผัดวุ้นเส้นเฮ็ดจานเดียวเนาะค่ะเนาะ พอให้เด็กน้อยได้กิน เฮ็ดง่ายง่าย หาอั่นตามในตู้ที่เรามีหั้น ผัดให้เด็กน้อย จานเดียวก็พอ เดือนใส่เครื่องปรุงก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่เครื่องปรุงลงไป วุ้นเส้นมันสุกง่ายง่ายเนาะค่ะเนาะ พอผักมันสุกยากวุ้นเส้นเอาใส่ทีหลังป้าเดือนเอาใส่ทีหลังแล้วก็ทีนี้ก็ผัด ผัดให้มันเข้ากัน จั่งค่อยบ่ได้อั่น นั่นมันสินุ่มมันสิแห้งดีเนาะค่ะเนาะ เหนียวนุ่มแห้งดีนำ แค่นี้ก็ไอ้สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ได้หนึ่งจาน ผัดวุ้นเส้นให้เด็กน้อยกินเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็อย่าลืมขาดเกลือเด้อค่ะเด้อ มันจั่งค่อยสิช่วยปรุงรสให้ขึ้นง่าย ป้าเดือนก็ใส่เกลือไปเล็กน้อย เฮ็ดกับข้าวป้าเดือนชอบใส่เกลือคือคนโบราณล่ะค่ะนะ ป้าเดือนก็เลยอั่นถ่ายมาให้เบิ่ง อาหารเช้ามื้อนี้ก็เสร็จแล้ว เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ผัดวุ้นเส้น สวัสดีค่ะ